ต้องแยกประเด็นอย่างนี้ก่อน คอนเทนต์ AI ไม่ผิดกฎทำได้ คอนเทนต์ AI ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอภาพนิ่ง สามารถทำและรับรายได้ได้ อันนี้ผมทำ confirm Affiliate รับรายได้ได้ แต่ถ้าติดตะกร้า ติดตะกร้ามีอยู่ณวันนี้ก่อน มันมี Community Guideline หรือมีกฎออกมาแล้ว เป็นเรื่องปกติเลยครับ คุณขายของอะแต่คนที่มาขายของคุณอะเป็น AI 100%ขึ้นมาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับของจริงเลยอะคุณสามารถขายของเนรมิตทุกอย่างเป็นครีมที่มันเลิศเลอ perfect อาหารที่มันอร่อยสุดยอดมาก แต่ทุกอย่างเป็น AI หมดเลย 100% Community Guideline ของบ้านดำเลยก็ออกมาบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดคุณอยากจะขายของแล้วติดตะกร้า คุณใช้ AI ก็ได้ แต่ AI ที่คุณใช้อ่ะมันทำให้ความน่าเชื่อถือของการขายของอ่ะมันลดน้อยลง มันก็เลยผิดกฎ ทีนี้กฎมันมีเส้นเทาๆครับว่าทำได้หรือทำไม่ได้ ณวันนี้ยังทำได้ AI ทำคอนเทนต์ติดตะกร้าทำได้ขายได้ยอดขายมา แต่ถ้าทำแล้วผิดกฎลองไป appeal หรือว่าไปร้องแย้งดูแล้วปลดไหม ทางที่ดีผมแนะนำอย่างนี้ว่าเวลาการทำคอนเทนต์ AI ผมอยากให้แยกเป็น 2 ส่วน AI สร้าง Brand Awareness AI สร้าง Engagement สร้างยอดวิว ส่วนสร้างยอดขายผสมผสานระหว่างเรากับ AI เล่าเรื่องให้น่าสนใจ แล้วก็อย่า overclaim จนเกินไปตามกฎนะครับ ก็จะไม่มีปัญหา